สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับนะผมก็จะมาแนะนำ buff นะครับผมนะที่ดีที่สุดนะครับสำหรับเบ็ดห้าร้อยนะครับผมนะฮะก็ไอ้ buff ตัวนี้นะครับผมนะไม่ใช่ buff ตัวนี้ดิไอ้เบ็ดตัวนี้นะผมแนะนำเลยนะครับผมนะเอาจริงว่าคือถ้าไม่มี enchant นะมันก็ยังติด meta นะเว้ยทุกคนเพราะว่าเบ็ดมันค่อนข้างที่จะแบบโคตรดีนะเบ็ดแม่งโหดจัดนะครับผมนะมันโหดยังไงนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ทุกคนฟังนะฮะก็คือเบ็ดตัวนี้นะมันมี lure speed อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแล้วก็ luck อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฮะแล้วก็ control นะ ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมนะซึ่งใหญ่มากนะครับผมนะไอแถบขาวๆนะฮะแล้วก็ resilience อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ max kilo นะครับผมนะ infinity นั่นเองนะครับผมนะผมบอกเลยว่าแค่เนี้ยทั้งหมดทั้งมวลที่ผมบอกไปเนี่ยคือแบบมันดีรอบด้านเลยเว้ยทุกคนนะครับผมนะแต่ว่ามันยังดีไม่พอนะมันยังมี buff ติดตัวมันอีกนะหรือว่า skill พิเศษนะครับผมนะเขาเรียก passive เออนะครับผมแล้วก็เนี่ยมันจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะกิดเอ่อที่จะติดกลายพันธุ์นะครับผมนะเป็น buff hex นั่นเองนะครับแล้วก็ขายได้ปลาแพงขึ้นนะครับผมก็มันก็แพงไม่เท่าไหร่นะไม่กี่ตังค์นะครับผมประมาณหนึ่งคูณหนึ่งวะไม่รู้เหมือนกันนะ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผมนะก็ใครรู้คอมเมนต์ทีนะฮะแล้วก็มีอันนี้อีกนะครับผมนะก็ฟันปลานะครับผมนะก็คือทำให้ปลา stun นั่นเองนะให้เราจับปลาได้ง่ายขึ้นนะครับผมนะเนี่ยที่ผมเล่าเนี่ยคือเฮียดีทุกอย่างนะครับผมนะแทบไม่ต้องมี buff enchant แล้วก็ได้นะครับผมนะแต่ว่าถ้ามีมันก็จะยิ่งโหดเข้าไปอีกนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาเล่ากันดีกว่านะฮะไม่เล่าอะไรเดี๋ยวเรามาบอกกันดีกว่านะว่า buff ไหนที่มันดีที่สุดสำหรับเบ็ดห้าร้อยนะครับผมนะผมยกให้ number one เลยนะนั่นก็คือ quality นะครับผมนะอยู่ไหนว่า quality อ่าอยู่นี่นะครับ quality ดีที่สุดแล้วนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่แบบขี้เกียจหาเหยื่อนะครับผมนะเออขี้เกียจหาเหยื่อพี่พี่ผมขี้เกียจหาเหยื่อวะอะไรอย่างงี้นะครับผมนะหรือว่าใครที่แบบรวยรวยเหยื่อนะครับผมนะไม่ต้องไม่ต้องใช้ก็ได้นะ quality ไปใช้ buff อื่นจะคุ้มกว่านั่นเองนะสำหรับใครที่มีเหยื่อเยอะๆนะแต่สำหรับใครที่แบบขี้เกียจหาเหยื่อผมก็แนะนำ quality นะครับผมนะก็ต่อมานะครับผมแนะนำเป็น a v i s o นะครับผมนะอยู่ตรงนี้เลยนะกู๊ดนะครับผมนะยกนี่ฮะอยู่กู๊ดแล้วก็มันเอาไว้ฟาร์มแบบ ฟาร์มตังนะครับผมนะอันนี้ buff ในฟาร์มตังค่อนข้างดีแล้วก็ไปบวกกับอ่าเขาเรียกว่าอะไร passive ของเบ็ดมันนะครับที่มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด buff hex นะครับผมนะก็คือมันจะเอาง่ายคือเราจะเวลาเราตกอ่ะคือเรามีโอกาสติด buff ทั้ง Abyssal นะครับแล้วก็มี buff hex นั่นเองก็คือว่าฟาร์มตังรัวๆนะครับผมนะประมาณนั้นแล้วก็ที่ผมแนะนำอีกนะครับนั่นก็คือเอ่อ steady นะครับผมนะนี่ครับผมมันจะให้เราจับปลาได้เร็วขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ resilient นะครับผมนะจับปลาง่ายขึ้นนะครับผมนะปลาดิ้นคุมเขาเรียกคุมปลาปลาไม่ค่อยจะดิ้นอะไรประมาณนั้นประมาณนั้นนะเอาไว้จับปลาตัวใหญ่นะครับผมนะโอเคหลักๆที่ผมแนะนำก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะอันนี้ครับผมบางคนอาจจะคิดว่าเอ้าพี่แล้วที่เหลืออะไรอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่แบบมีงบหินไม่พอนะครับผมนะแล้วอันไหนมันอยากจะรู้ว่าอันไหนมันดีบ้างนะครับเดี๋ยวผมก็จะจัดให้นะครับแต่ว่าหลักๆก็จะมีอยู่สี่ตัวนะที่ผมแนะนำนะครับผมนะโอเคซึ่ง buff ที่เหลือนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะไปจัดกันเลยดีกว่า Blessing นะครับผมนะฮะก็อ่าอยู่ประมาณนี้นะครับผมนะแล้วอันนี้ก็มีโอกาสติดอะไรว่า สองเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับผมนะเออแล้วก็อันนี้กระจอกครับผมอันนี้คูณ เอ็กซ์ พี คูณสองนี้แล้วแต่คนจะใช้นะสำหรับใครที่แบบว่าจะเอาไปฟาร์ม เอ็กซ์ พี นะผมก็แนะนำให้ใช้ เป็นระดับต้นๆเลยเพราะฟาร์ม เอ็กซ์ พี มันก็มีอยู่ buff เดียวนะครับผมนะอันนี้อันนี้ผมขอไม่จัดกันละกันนะมันแล้วแต่คนนะมันเป็น buff ทางเลือกก็แล้วกันนะอันนี้เออเป็น buff ทางเลือกเนาะแล้วก็ Hasty นะครับนะอย่าไปใช้นะครับผมนะเพราะว่าไอเบ็ดตัวนี้นะมันมี lure speed อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับผมนะอันนี้เออ ก็คือมันตกปลาไวอยู่แล้วไม่ต้องไปใช้ Hasty นะครับผมนะ control นะครับผมนะ control ผมแนะนำให้อยู่ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะเพราะว่าไอเบ็ดตัวนี้แถบมันใหญ่อยู่แล้วแถมยังมี stun ปลานะครับคือมันจับปลาได้ง่ายอยู่แล้วนะครับผมนะอันนี้ เออ แล้วก็เอ่อ ดี วาย นะครับผมนะเป็นบวก luck อีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็จับมีโอกาสจับปลาแบบหายากนะครับผมนะเออก็ดีอยู่นะให้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมเนาะแล้วก็เอ่ออันนี้ขยะครับผมอันนี้ก็ Insight นะบวก เอ็กซ์ พี หนึ่งจุดห้า นะครับสำหรับใครที่แบบว่ายังไม่เจอ buff อ่า Clever นะก็ใช้ไปก่อนได้นะแต่ว่าผมจะไม่จัดกันละกันนะเพราะว่ามันเป็น buff ทางเลือกนะครับผมนะเออแล้วแต่คนว่าจะเอาไปฟาร์ม เอ็กซ์ พี นะครับผมผมขอไม่จัดกันละกันแล้วก็ล่องนะครับผมนะก็อยู่ที่ เอ่อกากสุดเลยนะครับผมแล้วก็ lucky อยู่กากสุดนะขยะนะอันนี้ Mutant ขยะเหมือนกันนะครับผมอันนี้เออไม่ไม่เชิงเอาไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็นอนไว้ตรงนี้นะครับผม Sharper นะครับผมนะฮะขยะครับผมอันนี้อืม แล้วก็ Sea King นะฮะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ Storm ขยะครับผม Swift นะครับผมนะอันนี้ค่อนข้างที่จะดีนะเอาไว้อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนะก็เอาไว้คุมปลามันเหมือน Resilience แหละนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยกว่า Resilience นะครับผมเนาะแล้วก็ Unbreaking นะครับผมนะฮะเอ้ย Unbreaking ทำไมครับเดี๋ยว Unbreak นะครับผมนะมันก็ ไม่จำเป็นนะคือขยะเลยนะครับผมนะคือมันจะบวกให้เราหนึ่งหนึ่งหมื่นกิโลบ้างนะครับนะแต่ว่าเบ็ดเรามัน infinity อยู่แล้วนะครับผมนะคือไม่จำเป็นต้องใช้นะ Wormhole นะครับผมนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับนะมันแล้วแต่คนจะใช้นะครับเป็น buff ทางเลือกก็แล้วกันนะอันนี้เออเพราะว่า เออมันเอาไว้สำหรับคนที่แบบจะเก็บเออ เขาเรียกว่าอะไรเก็บ เขาเรียกว่าอะไรวะแป๊บนึงนะ <laughs> ช่างมันก็แล้วกันนะนึกไม่ออกนะครับผมนะมันเอาไว้เก็บ สะสมอะเออเอาไว้เก็บสะสมเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนั้นนะครับผมนะแล้วแต่คนจะใช้นะครับผมเป็น buff ทางเลือกนะครับผมอันนี้ผมก็ ขอไม่จัดกันละกันนะครับผมมันแล้วแต่กรณี แล้วแต่คนจะใช้สมมติว่าคนแบบอยากจะตกปลาฟาร์มอะไรว่าฟาร์มปลาทองเงี้ยแล้วมี buff อันนี้ไปแม่งก็ตกได้ปลาบ่ออื่นเนี้ยมันก็ไม่ควรนะครับผมมันเป็น buff ทางเลือกก็แล้วกันนะครับผมอันนี้ผมขอไม่จัดเนาะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ buff นะครับที่ดีที่สุดก็คือ quality นะฮะลองมาก็เอเวซอลนะฟาร์มต่างนะครับอันนี้ก็จับปลาได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมนะก็อันนี้ก็จับปลาตัวใหญ่ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ลองมาก็ buff เอ่อ luck นะครับผมนะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจับปลาหายากนะแล้วก็ Swift นะคุมปลาได้ง่ายขึ้นนะครับผมนะเออแต่ก็ แต่ง่ายขึ้นไม่เท่า Resilience นะครับผมนะก็คือมันเหมือนมันเหมือนกันแหละสอง buff นี้แต่ว่า Resilience มันเปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่านะครับผม เรามาก็เนี่ยประมาณนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราพูดไปแล้วเดี๋ยวผมไป enchant หาให้ทุกคนดูเลยดีกว่าฮะ โอเคเรามา enchant กันเลยดีกว่านะครับผมนะฮะก็โอเค อุ้ยเปิดมาอันแรกนะครับผมนะได้ steady เลยนะครับผมนะก็คือจับปลาได้ไวขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการใส่เหยื่อนะครับผมนะฮะโดยใส่เหยื่อแค่แบบมี lure speed แค่สิบก็พอแล้วนะไม่ต้องใส่เยอะนะครับเนี่ยอันนี้อันนี้นะฮะ plank บ้านนะครับผมเนี่ยเนี่ย lure speed แค่สิบนะครับผมโอเคมาดูกัน คือด้วยตัวเบ็ดของมันนะครับนะมันมีเอ่อ lure speed อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแล้วบวกกับเอ่อเหยื่ออีกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นร้อยนะครับนะคือผมโยนเบ็ดปุ๊บปลากินเลยดูนะ เนี่ยเห็นไหมปลากินเลยคือโคตรดีนะครับนะแล้วก็ combo กับ steady นะคือจับปลาได้เร็วขึ้นนั่นเองนะเห็นไหมดูไหมดูดิดูหลอดขาวดิหลอดขาวแบบเต็มหลอดแล้วแป๊บเดียวดูดิมันเอาไว้สแปมปลานะครับผมนะแล้วแต่คนจะใช้นะครับผมนะ เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวดิโคตรชิวอ่ะ เดี๋ยวโยนปุ๊บแม่งปลากินเลยอันนี้นะครับถ้าใครแบบไม่ติดเรื่องเหยื่อนะผมก็แนะนำให้ใช้ buff อื่นนะอย่างที่ผมบอก เนี่ยดูดิเนี่ยสแปมปลาจับปลาโคตรไวอ่ะเออ เนี่ยดูดิ โอ้จับปลาไวจัดอ่ะ ดูดิ เหี้ยโคตรไว ชิวฮะ สายชิวเฮ้ยอันนี้ได้ปลาปลาดีอยู่นะครับผมนะดูดิมันมันลด มันเหลือแค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ เฮ้ยเฮียดิ้นจังวะเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับผมนะก็ใครที่แบบอยากจะเน้นแบบจับปลา perfect ก็แนะนำไอ้ Resilience นะครับมันมาคุมปลาฮะไม่งั้นปลาแม่งดีดเหมือนเมื่อกี้ครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน enchant ก็แล้วกันนะทุกคน เปลี่ยนเลย แฮตตี้โอ้โหอย่าไปใช้นะครับผมนะคือเราแค่ใส่เหยื่อเราโยนเบ็ดไปปลาก็กินแล้วนะครับผมนะก็คือแบบมี buff นี้ก็เหมือนแบบเราไม่มี buff นะครับผมนะผมบอกไม่ให้ผมเปลี่ยนเลยแมว เฮ้ยได้ control นะครับผมนะเดี๋ยวผมไปดูดิว่ามันจะใหญ่แค่ไหนนะครับผมนะปกติมันก็ใหญ่อยู่แล้วนะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าถ้ามี buff control มันจะใหญ่แค่ไหน อุ้ยดูดิ <laughs> เฮ้ยมันใหญ่เกินครึ่งเลยนะดูดิ โอ้โอ้โหแทบไม่ต้องขยับเลยดูดิขยับนิดเดียวมาโอ้โหติดโอ้ขนาด <laughs> ขนาดใหญ่ขนาดนั้นกูยังแบบจับปลาไม่ perfect อะดูดิ โอ้ เนี่ย โคตรใหญ่คือแทบไม่ต้องขยับอะหลอดสีขาวดูดิ มันใหญ่เกินครึ่งเลยนะ <laughs> ดูดิโอ้เปลี่ยนละเปลี่ยน โอ้ย Abyssal นะครับผมนะฮะก็สำหรับใครที่แบบจากฟาร์มตังนะครับผมนะผมก็แนะนำเลยนะครับผมนะแล้วก็หิน enchant หมดก็ใช้ไปก่อนได้นะครับผมสำหรับไอ้ตัวนี้ฟาร์มตัง อืมเกมนี้แม่ง ตังอย่างเดียวครับผม ซีคิงฮะเปลี่ยน เฮ้ย quality มาแล้วนะครับผมนะฮะเนี่ยบวก luck สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแล้วก็ lure speed อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ resilience นะครับเดี๋ยวผมจะถอดเหยื่อนะฮะ เดี๋ยวก็ลองดูอันนี้สำหรับสายที่แบบไม่พกเหยื่อนะครับผมขี้เกียจหาเหยื่อมาโยนปุ๊บมันก็จะกินเลยเห็นปะโคตรชิลนะครับผมนะไม่ต้องพกเหยื่อให้แบบยุ่งยากนะครับผม คือแบบฟาร์มยาวอ่ะบอกให้ไม่ต้องแบบขับเรือไปซื้อยงซื้อเหยื่อ บ่อยๆฮะดูดิโยนปุ๊บกินโยนปุ๊บกินนะ เออโคตรชิลผมว่าผมก็จะใช้อันนี้แหละนะครับผมนะเออ ผมที่ผมเล็งก็คือน่าจะมีแค่ quality แล้วก็ เคเวอร์นะเอามาฟาร์ม เอ็ก พี นะครับผมอยากได้ เอ็ก พี ให้มันตันละเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมนะจะได้แบบชิวๆเลยเพราะว่าอัปเดตหน้าเผื่อมีเบงมีเบ็ดใหม่ผมก็จะได้รีวิวให้ทุกคนดูนะฮะเออเวลต้องนำก่อนนะโอเค โอเคอะไม่เหมือนผมสุ่มเอาเคเบิลดีเปล่าวะ เอ็ก พี ไงโอเคไม่เป็นไรอะเอามาใช้ก่อนนะสำหรับคลิปนี้ไปผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย